ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่จริงจังกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจากวันนี้จนถึงอนาคตตามที่คุณต้องการค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณพลาดไม่ได้ เรียนรู้วิธีทลายขีดจำกัดของคุณเองจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก The Magic of Thinking Big ของเดวิด เจ ชวาร์ตนั่นเองค่ะ สุดยอดเทคนิคการคิดที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ เทคนิคการคิดที่จะผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จเกินกว่าที่คุณคาดจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือเล่มนี้จะช่วยคุณพิชิตความกลัวและพลิกผันชีวิตคุณจากปัจจุบันเป็นอนาคตในแบบที่คุณสามารถกำหนดได้ หรือที่พี่พูดบ่อยๆว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เป็นกัปตันชีวิตของคุณเอง ด้วยความมหัศจรรย์ของการคิดใหญ่ ข้อแรก ถ้าเชื่อว่าสำเร็จก็จะสำเร็จจริงๆ ความสำเร็จของคนเรานั้นเกิดจากขนาดของความคิดมากกว่าขนาดของสมอง ทุกครั้งที่คุณคิดว่าคุณทำได้ คุณสำเร็จ และคุณคิดซ้ำๆ และคุณคิดซ้ำๆ เมื่อคุณเชื่อว่าคุณทำได้ เมื่อคุณเชื่อว่าคุณประสบความสำเร็จได้ คุณก็จะหาทุกวิถีทางค่ะ ทุกวิธีการที่จะทำให้คุณสำเร็จได้ และคุณจะลงมือทำต่อเนื่องสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นค่ะ ความคิดกำหนดวิธีการทำงานของคุณ และความคิดจะทำให้คุณเนี่ยมีผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จได้ เขาบอกว่าความคิดเคยมีคนยกตัวอย่างไว้นะคะ ก็เหมือนกล้ามเนื้อค่ะ ความเชื่อก็เหมือนกล้ามเนื้อ ถ้าสมมุติว่าคุณใช้งานความคิดและความเชื่อนั้นบ่อยๆ กล้ามเนื้อมันก็จะใหญ่ขึ้น ความเชื่อของคุณก็จะใหญ่ขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นข้อแรกเลยค่ะ คุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณทำได้ และคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้ เพราะความเชื่อนั้นจะทำให้คุณมุ่งมั่น คุณใช้ชีวิตอย่างมีความเชื่อ อย่างที่คนบอกว่าความเชื่อและศรัทธาสามารถย้ายภูเขาได้ เราสามารถย้ายภูเขาได้ด้วยความเชื่อและศรัทธาที่เราสร้างขึ้น ความเชื่ออย่างรุนแรงจะช่วยให้ความคิดของเราสามารถค้นพบวิถีทางและเครื่องไม้เครื่องมือตลอดจนวิธีการทำต่างๆให้สำเร็จจนได้ ถ้าคุณมีความเชื่อ เตือนตัวเองเสมอว่าเรามีความสามารถมากกว่าที่คิดว่าเรามี บุคคลได้รับความสำเร็จไม่ใช่ผู้วิเศษ ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องใช้สติปัญญาระดับสูงชนิดแบบเหนือมนุษย์ ทั้งไม่มีความลึกลับอะไรเกี่ยวกับความสำเร็จเลย ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา บุคคลผู้ประสบความสำเร็จเป็นเพียงคนธรรมดาธรรมดาที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองและในสิ่งที่เขาทำว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่สำเร็จได้แค่นั้นเลยค่ะเชื่อมั่นในความยิ่งใหญ่ของตัวเองเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่าคุณทำได้คุณก็จะเป็นคนสำเร็จได้ค่ะแล้วสิ่งที่จะเสริมความเชื่อมั่นความเชื่อว่าคุณทำได้นั่นคือคุณยินดีกับความสำเร็จเล็กๆของคุณเป็นประจำและสม่ำเสมอเพื่อที่จะบอกตัวเองเพื่อจะบอกจิตใต้สำนึกของคุณว่าคุณทำได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะข้อแก้ตัวเป็นนิสัยของผู้แพ้ค่ะหนังสือเล่มนี้ใช้คำว่าโรคแก้ตัวเชื้อร้ายแห่งความล้มเหลวคนที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือคนที่ล้มเหลวชอบหาข้ออ้างชอบหาข้อแก้ตัวว่าฉันทำแบบนี้ไม่สำเร็จเพราะคนนี้เป็นแบบนี้ฉันทำแบบนี้ไม่สำเร็จเพราะฉันต้องดูเรื่องนี้ฉันทำแบบนี้ไม่สำเร็จเพราะฉันยังติดตรงนี้หรือคนนั้นทำแบบนี้หรือลูกน้องทำแบบนี้เมื่อไหร่ที่คุณมีข้ออ้างหรือข้อแก้ตัวค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าคุณทำซ้ำๆบ่อยๆข้อแก้ตัวนั้นหรือข้ออ้างนั้นมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นค่ะมันจะขยายใหญ่ขึ้นทุกครั้งที่คุณแก้ตัวแล้วทุนทำซ้ำแล้วข้อแก้ตัวหรือทำซ้ำเรื่องการแก้ตัวนั้นก็จะยิ่งฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณเนื่องจากความคิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านบวกด้านลบด้านดีหรือด้านร้ายจะเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นเมื่อคุณโฟกัสหรือทำสิ่งนั้นบ่อยๆแล้วสมสมมุติว่าวันนี้คุณต้องการความสำเร็จแต่ข้อแก้ตัวในตัวคุณมีเยอะมากคุณก็จะให้อภัยตัวเองเช่นฉันเวลาน้อยฉันไม่มีเวลาฉันต้องดูแลลูกฉันต้องดูแลพ่อแม่ฉันยังไม่สะดวกฉันยังไม่ว่างฉันยังไม่มีเวลาฉันยังไม่พร้อมคุณก็จะเต็มไปด้วยแก้ข้อแก้ตัวค่ะคุณจะไม่มีวันสำเร็จเลยถ้าคุณติดอยู่คำว่าฉันมีข้ออ้างฉันยังไม่พร้อมฉันมีข้อแก้ตัวตลอดเวลาค่ะเรื่องที่สามสร้างความเชื่อมั่นและทำลายความกลัวซึ่งแน่นอนว่าความกลัวอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นก็ได้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะเคยได้ยินมาในอดีตเคยฟังมาจากอดีตแล้วคุณก็จินตนาการถึงความกลัวนั้นแล้วจินตนาการต่อไปด้วยว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นมันอาจจะเกิดความผิดพลาดแบบนี้มันอาจจะเกิดความล้มเหลวถ้าคุณเริ่มต้นมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนในอดีตที่คุณเคยทำมาก่อนแต่ถ้าวันนี้คุณต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองสู่ความสำเร็จค่ะคุณจำเป็นอยู่ดีที่จะต้องสร้างความเชื่อมั่นและทำลายความกลัวนั้นๆด้วยการเริ่มลงมือทำค่ะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณสามารถตัดสินใจก้าวออกจากความกลัวด้วยการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่แม้ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆก่อนแต่คุณจะเริ่มเรียนรู้ว่าในความกลัวนั้นคุณก็สามารถไปต่อได้ มีคำกล่าวคำกล่าวหนึ่งของผู้ประสบความสำเร็จทั้งหลายที่บอกว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จค่ะ เขาทำทั้งทั้งที่กลัว เขากล้าลงมือทำทั้งทั้งที่กลัว เขาตัดสิ่งที่เคยคิดไว้ในสมองออก ในหัวจิตหัวใจออก เอาง่ายๆว่า ถ้าวันนี้คุณเคยฝึก เรียนรอดอเรียนเป็น นักเรียนเป็นลูกเสือที่ไปเข้าค่ายแล้วมีการกระโดดหอ มีการกระโดดสูง คุณจะกลัวมากในการกระโดดครั้งแรก หรือถ้าคุณเคยมีจินตนาการเรื่อง ตกต้นไม้ ตกสะพาน หรืออะไรแบบนี้อยู่ในหัวบ้าง คุณจะยิ่งกลัวมากขึ้นค่ะ แต่ถ้ามีแรงบันดาลใจหรือแรงขับจากคนอื่น เช่นเพื่อนกระโดดก่อนแล้วลงไปแล้ว ปลอดภัย คุณก็จะกล้า ถ้าเพื่อนบอกว่า เอ้ย มันไม่มีอะไรหรอก มันสบายสบาย มันชิวๆ แล้วผู้คุมเนี่ยเขารักษาความปลอดภัยอย่างดีเยี่ยม ความมั่นใจคุณจะเพิ่มขึ้นนิดหนึ่ง แต่มันไม่เท่ากับว่า คุณกระโดดด้วยตัวคุณเองครั้งแรก ทั้งทั้งที่กลัว อาจจะเป็นเพราะคะแนน เป็นเพราะการถูกบังคับ เป็นเพราะจะไม่ผ่านถ้าคุณไม่กระโดด แล้วเมื่อคุณกระโดดเสร็จแล้วเนี่ย ครั้งแรกที่คุณทำได้ ความกลัวมันจะลดลงค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ประสบความสำเร็จอย่าติดอยู่กับความกลัว สร้างความเชื่อมั่นในตนเอง และทำลายความกลัว แม้ว่าจะเพียงเพียงครั้งละเล็กครั้งละน้อยก็ได้ค่ะ เรื่องที่สี่ คนสำเร็จคือคนคิดใหญ่เท่านั้นค่ะ หลายคนกลัวไปก่อน กลัวว่าศักยภาพตัวเองไม่มากพอ กลัวว่าเราจะไม่มีความสามารถมากพอ ที่จะสำเร็จที่จะยืนตรงจุดนั้น เมื่อไหร่ที่คุณคิดแบบนั้นค่ะ คุณก็จะไม่เห็นภาพความสำเร็จในอนาคตของคุณ หลายครั้งที่เราตีกรอบให้กับตัวเองด้วยคำว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันมีประสบการณ์ไม่มากพอ ฉันเรียนจบไม่สูงพอ เพราะฉะนั้นตำแหน่งสูงๆเหล่านั้นก็จะเป็นแค่ตำแหน่งที่คุณมองแล้วเอื้อมไม่ถึง หรือก้าวไปไม่ถึงค่ะ ความสำเร็จนั้นก็จะไม่ใช่ของคุณตลอดไป แต่คนที่เขาสำเร็จค่ะ เขาบอกว่าที่จริงแล้วนะคะ ในเรื่องของความสำเร็จนั้น เราจะไม่วัดคนด้วยมาตราส่วน เป็นความยาวหรือน้ำหนัก หรือปริญญามหาวิทยาลัย หรือแม้แต่พื้นฐานทางครอบครัวค่ะ แต่เราแต่เราวัดกันด้วยขนาดของความคิด และขนาดของความคิดนั้นกำหนดขนาด ของการสร้างสรรค์ผลงานของเรา กำหนดขนาดของความพยายาม การดึงศักยภาพของเราออกมาใช้ค่ะ หลายคนคิดว่าฉันทำงานประจำได้อย่างเดียว ฉันไม่มีเวลาพอที่จะทำงานอื่นเพิ่ม ฉันไม่มีเวลาพอที่จะทำธุรกิจอื่น แต่หลายคนมองว่าฉันทำงานประจำก็แค่ แปด ชั่วโมงค่ะ ฉันมีเวลาเหลืออีก สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวัน แล้วฉันสามารถใช้เวลานั้นเรียนรู้และทำสิ่งใหม่เพิ่มได้อีก ฉันสามารถก้าวสู่ความสำเร็จใหม่ในชีวิตได้อีกความสำเร็จหนึ่ง นั่นเป็นเพราะว่าเขาคิดใหญ่ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดจากการที่คุณต้องคิดใหญ่ก่อนค่ะ คุณต้องค้นหาศักยภาพของตัวเอง เปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับสิ่งใหม่ๆก่อน ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง เวลาพูดถึงสิ่งที่เป็นข้อดีของตัวเองค่ะ ให้คิดถึงสิ่งที่ตัวเองดี หรือให้รู้จักตัวเองให้มากพอ หลายคนมักจะคิดถึงข้อที่เป็นลบ หรือข้อที่ด้อยของตัวเองค่ะพอให้คิดถึงข้อดีของตัวเอง อาจจะคิดไม่ออก อาจจะเขียนออกมาได้แค่สามประโยค สี่ประโยค ห้าประโยค เพราะว่าเราเปรียบเทียบข้อดีในเรื่องของศักยภาพของตนเองกับคนอื่นนะตอนนี้ แต่ลืมคิดไปว่าจริงๆแล้วเนี่ย ฉันเป็นคนจิตใจดี ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ฉันเป็นคนที่เข้าใจคนอื่น ฉันรับฟังคนอื่น ฉันรับผิดชอบต่อตัวเอง ฉันดูแลพ่อแม่ ฉันรับผิดชอบครอบครัว ฉันมีงานประจำ ฉันรับผิดชอบงานประจำ คุณอาจจะไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยค่ะ แต่คุณมองว่าฉันไม่เก่งคอมพิวเตอร์ แต่คนนั้นเก่งกว่า ก็เลยมองเป็นข้อด้อย มองเป็นด้านลบของตัวเองตลอดเวลา วิธีฝึกง่ายๆค่ะ ในช่วงแรกถ้าคุณคิดใหญ่ยังไม่เก่ง คุณไม่เชื่อมั่นในตัวเองมากพอ ไม่เชื่อว่าเราเป็นคนที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิดว่าเราเป็น ก็ลองให้เพื่อนที่สนิท ลองให้คนที่รักคุณจริงๆ ชี้ข้อดีของตัวคุณออกมาก็ได้ค่ะ จะเห็นว่าเขามองข้อดีของคุณได้มากกว่าที่คุณมองตัวเองค่ะ ให้เริ่มง่ายๆแบบนั้นนะคะ เรื่องที่ห้า เราคือสิ่งที่เราคิดว่าเราเป็น จะสังเกตง่ายๆว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนต่ำต้อย เราเป็นคนที่ไม่คู่ควร ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนค่ะ เราก็จะแสดงออกแบบนั้น เราจะเดินแบบตัวงอๆ เราจะไม่กล้าสบตาใคร เราจะนั่งตัวลีบค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยผงาดขึ้นมาว่าฉันเหมาะสม ฉันคู่ควร ฉันเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในที่นี้แล้วภาคภูมิใจประสบความสำเร็จ คุณก็จะเป็นแบบนั้นค่ะ บุคคลที่คิดว่าตนเองต่ำต้อยโดยไม่คำนึงถึงคุณค่าที่แท้จริงของเขา ก็จะกลายเป็นคนต่ำต้อยไปได้โดยอัตโนมัติค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นอย่างที่คุณคิด ถ้าคุณต้องการเป็นคนที่คู่ควร จงทำท่าทีให้มีความสำคัญ เพราะมันจะช่วยให้คุณคิดในสิ่งที่สำคัญขึ้นด้วย เช่น ใช้การแต่งกาย ใช้การยกระดับจิตใจ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในตนเองมากขึ้น ใช้ความสำคัญว่าฉันเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนสำคัญในเหตุการณ์นี้ ในสถานการณ์นี้ เพื่อปลุกปลอบตัวเองให้รู้สึกว่าฉันนี่แหละเป็นคนสำคัญ ฉันทำได้ ฉันประสบความสำเร็จได้ รูปลักษณ์ภายนอกที่คุณสร้างขึ้น ก็จะเป็นตัวส่งเสริมให้ความคิดคุณมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นค่ะ เรื่องที่หก เรียนรู้ที่จะเลือกกับสิ่งแวดล้อมหรือจัดการสิ่งแวดล้อมค่ะ สิ่งแวดล้อมเป็นแรงผลักดันที่แทบจะเรียกว่ามากที่สุดในการที่จะขับเคลื่อนตัวคุณเองค่ะ วันนี้ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เป็นลบ เช่น บุคคล เพื่อน สถานที่ ที่ทำให้คุณรู้สึกจิตใจห่อเหี่ยว ที่ทำให้คุณเศร้าหมอง ที่ทำให้คุณไม่มั่นใจในตนเอง คุณก็จะรับสิ่งนั้นเข้ามาและไปต่อยากมากค่ะแต่ถ้าคุณต้องการความสำเร็จ คุณสามารถเลือกสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ คุณอาจจะเลือกสิ่งแวดล้อมคือเพื่อนที่ส่งเสริมสนับสนุนคุณ คิดและทำแบบเดียวกับคุณก่อน คุณจะเลือกสิ่งแวดล้อมที่เป็นโค้ช เป็นอาจารย์ ที่คอยส่งเสริมสนับสนุนคุณ คุณเลือกสิ่งแวดล้อมที่ไม่ใช่ชุมชนที่คอยแต่กดคุณให้ต่ำลง เพราะฉะนั้นคุณต้องจัดการกับสิ่งแวดล้อมค่ะ เรื่องที่เจ็ดสร้างอนาคตด้วยทัศนคติที่ดี แน่นอนว่าการที่คุณคิดบวก การที่คุณมีทัศนคติที่ดี ต่อการมองสิ่งที่คุณพบเจอ ต่อสิ่งที่คุณสัมผัส คุณเลือกที่จะมองสิ่งนั้นให้เป็นเรื่องดี ให้เป็นเรื่องบวกเสมอ คุณจะไปต่อง่ายขึ้นค่ะ เขาบอกว่าถ้าคุณสามารถที่จะสร้างแรงบวกหรือพลังบวกในตัวคุณได้ตลอดทั้งวัน ทำให้มันคงอยู่ตลอดทั้งวันในเรื่องราวของความคิดบวก ทัศนคติที่บวก จิตใจคุณก็จะยิ่งบวกค่ะ ความสำเร็จก็จะเป็นความสำเร็จที่ดึงดูดเข้ามาหาคุณง่ายยิ่งขึ้น เอาง่ายๆว่า บุคคลที่กระตือรือร้นตลอดเวลา ก็จะมีแรงที่จะรับสิ่งที่กระตือรือร้น หรือถ้าคุณส่งพลังที่กระตือรือร้นออกไป คุณก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าความกระตือรือร้นกลับมาค่ะ เรื่องที่แปด มองคนในแง่ดีลองคิดดูง่ายๆว่าถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ แล้วคนที่รายล้อมรอบตัวคุณหรืออยู่รอบข้างคุณ ไม่มีใครชอบคุณเลย เพราะว่าคุณไม่เคยมองเขาเป็นคนดี ไม่เคยมองเขาเป็นคนเก่ง ไม่เคยชื่นชมเขาเลย คุณจะประสบความสำเร็จแบบโดดเดี่ยวค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเอง พร้อมๆกับคุณเริ่มมองหาข้อดีในคนที่คุณทำงานด้วย ในคนที่คุณอยู่ด้วย คุณรู้จักใส่ใจ คุณรู้จักรับฟัง คุณรู้จักที่จะยอมรับความคิดเห็นของเขา มองหาข้อดีในตัวเขาไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จ คุณก็จะแวดล้อมด้วยคนที่ชื่นชมคุณจริงๆ และยอมรับคุณจริงๆค่ะ เรื่องที่เก้า เฉพาะแนวคิดใหญ่ ความคิดใหญ่อย่างเดียว ไม่ได้นำไปสู่ความสำเร็จค่ะคนที่ประสบความสำเร็จต้องฝึกนิสัยให้เป็นนักปฏิบัติ ความสามารถในการทำงานให้บรรลุความสำเร็จ เพราะคุณเป็นนักปฏิบัติค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณเป็นนักปฏิบัติ คุณเริ่มต้น แล้วคุณทำต่อเนื่อง คุณก็จะประสบความสำเร็จ เขาบอกว่าการมีแนวความคิดที่ยอดเยี่ยมแต่เพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอสำหรับความสำเร็จค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าแนวความคิดระดับธรรมดามีการปฏิบัติที่ดี ย่อมมีคุณค่ามากกว่า คิดอย่างเดียวแล้วไม่ปฏิบัติ การคิดอย่างเดียวไม่ได้ช่วยให้อะไรเกิดขึ้นเลย แต่เมื่อคุณคิดดี คุณได้ปฏิบัติดี ความสำเร็จก็จะเกิดค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่สำเร็จคือคนที่ฝึกปฏิบัติ จนคุ้นเคยกับเรื่องนั้นๆ จนเชี่ยวชาญกับเรื่องนั้นๆค่ะ หนังสือเล่มนี้เขียนชัดมาก เขาบอกว่าให้เราฝึกเติมคุณค่าให้กับความคิด โดยการลงมือปฏิบัติ เพราะไม่ว่าความคิดนั้นๆจะวิเศษเพียงใด หากการปฏิบัติแล้วก็ไม่ผิดอะไรกับสูญญากาศนั่นเอง คือคิดใหญ่จริง แต่ถ้าไม่ลงมือปฏิบัติ และปฏิบัติให้สำเร็จไม่ได้ ความคิดใหญ่นั้นก็มีค่าเท่ากับศูนย์เท่านั้นค่ะ เรื่องที่สิบ เปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จทั้งหลาย เรียกความล้มเหลวครั้งที่หนึ่งว่าความพ่ายแพ้ แต่คนที่ประสบความสำเร็จค่ะ เรียกความล้มเหลวว่าบทเรียนของความสำเร็จ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่วิธีการที่คุณจะเรียก ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณล้มเหลวครั้งที่หนึ่ง แล้วคุณเรียกว่าความพ่ายแพ้ คุณก็จะไม่ยอมลุกขึ้น คุณจะไม่ยอมไปต่อค่ะ แต่ถ้าคุณเรียกความล้มเหลวว่าบทเรียนของความสำเร็จ มันมีคำว่าความสำเร็จรอคุณอยู่ คุณก็จะสามารถลุกแล้วไปต่อได้ค่ะ มีคำพูดหนึ่งที่ค่อนข้างรุนแรงกับคำว่าคนล้มเหลวนะคะ แอนเบิร์ต ฮับบาร์ดเคยพูดว่าคนล้มเหลวก็คือคนโง่ที่ไม่สามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดนั่นเอง และสุดท้ายค่ะ คนสำเร็จใช้เป้าหมายสร้างความยิ่งใหญ่ ไม่มีคนสำเร็จไหนค่ะ ที่สำเร็จโดยที่ไม่มีเป้าหมายในตัวเอง หรือไม่มีเป้าหมายในการทำงาน ไม่มีเป้าหมายในอนาคตค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณชัดเจนที่เป้าหมาย แล้วคุณใช้เป้าหมายในการขับเคลื่อนตัวเองในทุกๆวันค่ะ คุณจะรู้เองว่าเป้าหมายที่คุณวางไว้ ถ้าคุณโฟกัสที่เป้าหมายทุกวัน คุณจะสามารถขับเคลื่อนตัวเอง เพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมายได้มากยิ่งขึ้นในทุกๆวันค่ะ แล้วนี่คือเรื่องราวของคนสำเร็จ จิตวิทยาของความสำเร็จจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ คิดใหญ่ไม่คิดเล็กของเดวิดเจชวาร์ตนะคะ จริงๆแล้วในหนังสือเล่มนี้ค่ะ มีวิธีคิด มีวิธีการเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเองสู่ความสำเร็จ มีเทคนิคในการฝึกปฏิบัติเยอะแยะมากมายทีเดียวนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนอยากได้รายละเอียด ก็ลองไปหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านค่ะ คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก หรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า The Magic of Thinking Big นั่นเองค่ะ ของเดวิด เจ ชวาร์ตนะคะ Success Podcast Podcast ของคนสำเร็จ เพราะพี่เชื่อว่าทุกคนประสบความสำเร็จได้ ทุกคนสามารถเป็นกัปตันชีวิตของตัวคุณเองได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ขอบคุณสำหรับการแชร์ และขอบคุณสำหรับการเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมถึงคอมเมนต์ต่างๆ ที่แบ่งปันเรื่องราวหลังจากได้ฟังนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ